อันนี้เดี๋ยวไปอีกเนี่ยได้เรา ไปเลยจะ มันคืออะไรนี่
บุหรี่ไฟฟ้า
เฮ้ย มันอันตรายไหม
ไม่อันตราย รสองุ่นด้วย อร่อยฉันลองมาแล้วดู
เฮ้ย ทำอะไรกันอ่ะ อย่านะ บุหรี่ไฟฟ้าไม่ได้ปลอดภัยอย่างที่คิด
ไม่เพื่อปลอดภัย
เราเคยอ่านข่าวมาแล้ว เด็กบางคนปอดพังเพราะบุหรี่ไฟฟ้า บางคนเสพติดนิโคติน โดยไม่รู้ตัว
จริงเหรอ เราสู้ไปเรียโคตรปังมากไม่รู้
เด็กๆคุยอะไรกันอยู่บุหรี่ไฟฟ้าไม่ใช่ของเล่นนะ ครูสอนไปสัปดาห์ที่แล้วจำได้ไหม
ผมแค่อยากให้เพื่อนลองไม่คิดว่ามันจะอันตรายขนาดนี้
มันร้ายแรงมาก มีทั้งสารเคมีอันตราย เสี่ยงโรคปอด และยังผิดกฎหมายหลายกรณีด้วยนะ
ขอบคุณครับครูขอบคุณนะใบเตยทีนี้เราไม่กล้าลองอีกแล้ว
ขอบคุณนะใบเตยที่เราคิดสั้นไปหน่อย
ชีวิตเรามีค่าเกินกว่าจะเอาไปเสี่ยง
อย่าเริ่มรับผิดและเลิกมันให้ได้
อย่าหลงเชื่อสิ่งที่ดูเท่และฮิตในโซเชียล ควรคิดให้รอบคอบก่อน
เด็กดีต้องเลือกสิ่งที่ดีให้กับตัวเองเสมอเลือกดีชีวีปลอดภัย
เลือกดีชีวิตปลอดภัย